สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบพ่อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ววันนี้ไปคลิปประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกครับพี่น้อง มือเลขออกมามือเลขออกตลอด ถือเลขกันในบ้านนอกพี่น้อง เลขออกแล้วคำแล้ว อ่ะมาเบิ่งรถไถกันดีกว่าครับบ่ถือเลขบ่เป็นหยังเบิ่งรถไถดีกว่า วันนี้มีไม้เบิ่งอยู่สองคันสองรุ่นครับพี่น้องราคาถูกๆบ่ราคาบ่บ่สูงแฮงนะ บอกก่อนว่าตามสภาพเด้อขอใส่คำว่าตามสภาพเพราะว่า เอ่อรถสองคันนี้มันสิมาแบบว่าเพิ่งเข้ามานั่นล่ะ พาเบิ่งคันแรกก่อนเลย คันนี้เป็นรถคูโบต้า แอล วัน ครับพี่น้องแต่หลายคนก็ซื้อง่ายๆกันว่า แอล วัน คูโบต้า แอล วัน สามสิบสามแรง สามสิบสามแรงเป็นเกียร์ เอ่อ สิบหกเกียร์หน้าสิบหกเกียร์ถอยหลัง แล้วพวงมาลัย power เป็นเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวสำคัญเดินหน้าเลี้ยวสำคัญถอยหลังเลี้ยวสำคัญ คันนี้โดยรวมแล้วเครื่องดีครับเครื่องดีอยู่เครื่องดี เครื่องดีแต่ว่าเกียร์กะอ่าบ่ปานใด ครับสี่ล้อใส่ได้ น้ำน้ำดีบ่ดันไปดันนี่เจ้าของมาเฮ็ดมาใหม่ แต่ก่อนรถมาจากญี่ปุ่นมันสิบ่ค่อยมีใบดันนะมันก็ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่ใส่ได้ดีอยู่ มาพร้อมกับผานหา มาพร้อมกับผานหาครับผานหานี่ใบหนาอยู่ครับนี่ ผานหาใบหนาอยู่ อ่าด้านหลังก็ตามรูปนะครับผม คันนี้ยางล้อหลังนี่เพิ่นสิเป็นขอบเอ่อยี่สิบแปด เบิ่งก่อน แมนสิบสอง ซี ยี่สิบแปดเป็นขอบยี่สิบแปด เทียบกันกับสามสิบห้าแรงกันสัมพอกับลูกครับพี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่รุ่นไอ้ถึงคือใหญ่ ล้อใหญ่ล้อหน้านี่สิเป็น แปดขีดสิบหกเหรอว่าแปดขีดสิบหกล้อหน้ายางหลังนี่เหลือหลายครับยางหลังนี่เปลี่ยนมาใหม่ยางหน้าก็เหลือพอได้ก่อเลยล่ะ ครับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power พอใส่อยู่สำหรับพี่น้องที่ว่าหาราคาบ่แรงนะ คันนี้เปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทกับคูโบต้า แอล วัน เอ่อสามสิบ สามแรง มีใบดันหนามีใบดันดินหนา มีผานหลังราคานี่ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรเด้อคันนี้คันนี้เอ่อตามสภาพต้องบอกไปก่อนว่า เอ่อรถได้บ่หลายคันแม่นนำมาคนเองก็คิดน้ำแสนหนึ่งหมื่นถ้วนมาให้ไปส่งให้สามร้อยกิโลเมตรนี่ก็ ราคานี่คือส่งฟรี ต่อไปเป็นยันมาสามสิบห้าแรงครับคันนี้ก็ตามสภาพเหมือนกันแต่ว่าเครื่องดีอยู่คันนี้ คันนี้ตามสภาพเหมือนกันแต่ว่าเครื่องดีอยู่บอดี้บอบอค่อยงามมันใดหรอกแต่ว่าก็ โดยรวมแล้วก็พอใส่สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากได้ ราคาแสนกว่าบาทไปใส่คันนี้เปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท เป็นโตยันมาสามห้าสอง ที อี เอ็กซ์ ด้วยพี่น้องเด้อ โอ แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เป็นสามสิบห้าหนาหลายนะคนสุดท้ายก็จะมาเป็นสามสิบเก้ายางหนาสิเป็นขอบ สิบหกแล้วยางหนาใหญ่แล้ว เจ็ด ขีดสิบหกแล้วยางหลังนี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับยางหลังนี่ก็เหลือหลายๆเลย เหลือแบบตึบๆเลย มาพร้อมกับผานหก ผานหกครับผานหก ใบใบยี่สิบ หนาอยู่ หนาๆเลย ใบผานด้านหลังก็ตามรูปครับสีสันก็ตามอยู่การใช้งาน เดี๋ยวสิลอง คัน คันนี่เห็นเบื้องก่อนนะครับ สตาร์ทง่ายครับ ว่า ไหนเนี่ย เครื่องกับประมาณนี้แหละครับ คันนี้โดยรวมแล้วครับ สำหรับผู้ที่ว่าเพิ่นมีงบบ่หลายมีงบบ่หลายเนาะแต่ว่าอยากได้ รถที่ว่า คันใหญ่ๆเนี่ยมีดันดันดินหน้า มีผาหลังขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power เกียร์ shuttle เขาง่ายอยู่ เกียร์ shuttle เขาง่ายดีอยู่ขับง่ายอยู่ แต่ว่าก็พี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากจะไปไว้ใส่กะมาเบิ่งได้ครับอยู่รถ อยู่บ้านกระเหลืองคือเก่าราคาบ่แพงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท มามาเบิ่งคันต่อไป เรื่องของโต๊ะต้องยกให้เพิ่นครับรถรุ่นนี้ อันนี้หน้าไฟก็แตกแล้วพี่น้องเด้อหน้าไฟโดนละเจ็ดพันห้า หน้าไฟเจ็ดพันห้าเฮ้ย แพงคักอยู่ประกล้าเปลี่ยนดอกแก้วรถมันแพงขึ้น เดี๋ยวพี่น้องสวนรถแพง น้ำดีอยู่ครับ น้ำดีอยู่ เครื่องเดิมนะพี่น้องเด้อครับนี่เครื่องเดิม บ่เคยแกะ เบิ่งมีไอ้บ่ ลบกัน กันมันคง มาโค้งยันม่ามาโค้ง ผมมีไอ้เด้อพี่น้องเด้อ ปืนรอหนาแน่นดีครับ มากันนิดนึง ทางนี้หลวมหน่อยนึง ลูกหมากแน่นดีอยู่ โดยรวมแล้วคันนี้พอใส่ ทำไมนั้นยังขายบ่ไหนผมก็สิเก็บงานไปก็ตกอยู่ประมาณ แสนหกแสนเจ็ดพุ่นละเฮ็ดทรงเฮ็ดสีนะพี่น้องนะ เฮ็ดทรงเฮ็ดสีเพราะเครื่องโดยรวมแล้วก็โอเคอยู่เครื่องเกียร์โดยรวมโอเคอยู่ แต่ตอนนี้นี่ขายราคาไปก่อนอยู่ที่ราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทราคานี่ก็ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรที่เก่าด้วยครับ ราคานี่ผมลงบ่ค่อยสูงเพราะ เอ้มันบ่ได้เพื่อต่อหลายนะผมลงแบบว่าเออขายได้ก็คือขาย คันแม่นพี่น้องมารับเองก็หนึ่งแสนสี่หมื่นถ้วนเอาไปเลยบ่มีเล่มบอกไว้ก่อนว่าคันนี้บ่มีเล่มนะพี่น้องเด้อ คันแม่นให้ไปส่งสามร้อยกิโลเมตรคิดห้าพันบาท ก็คือเอ่อหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร โดยรวมแล้วก็ พอใช้คันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทคันนั้นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับสองคันนี้สำหรับพี่น้องที่ว่าอยากได้รถราคาที่ว่าบ่ค่อยแรงบ่แรงแล้วก็พอได้ใช้ พอได้ใช้ได้สอยรถพวกนี้นี่ แค่พอได้ใช้ได้สอยเด้อบ่เหมาะกับการรับจ้างนะพี่น้องเด้อเพราะว่ารถมันเก่าแล้วอายุการใช้งานมันหลาย คันแม่นสิออกไปแบบว่ารับจ้างหรือว่าเฮ็ดงานมันมือนี่ผมว่ามันอาจสิบ่เหมาะบอกตรงๆนะต้นนี้เหมาะสำหรับแรงงานผสมเล็กๆน้อยๆต้นๆจับเทืองสินะ เฮ็ดปีนึงเฮ็ดปีละเอ่อนิดๆหน่อยๆ คือว่าคันมันไปบู้คือคือผมเฮ็ดไถมันมือไว้นำต้นนี้บ่เหมาะคันแม่นพวกนั้นมันต้องใช้รถที่ว่ามีศักยภาพหลายกว่านี้ อ๋อบอกว่าระยะห่างอีกแล้ว ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับสองคันนี่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทกับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทยันม่าสามสิบห้าแรงกับ แอล วัน สามสิบสามแรง พี่น้องสนใจก็มาเบิ่งได้รถได้อยู่บ้านกะเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรมาหาได้ครับรับสายตลอดมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณพี่น้องที่ว่ากดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ขอบคุณหลายๆครับมีหยังติชมกับติดติชมได้นะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ